ครับสวัสดีครับเพื่อนๆน้องเพื่อนคลิปนี้มาดูหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างนั้นเพื่อนนะ ดูหลักคลิปนี้ดูหลักหน่วยล่าง3สูตรนั้นเพื่อนนะ มันจะ เป็นยังไงเพื่อนมันจะ งวดต่อไปนี่จะเข้าไหม เอาไปเปรียบเทียบใส่กันนั้นเพื่อนนะอีกไม่กี่วันแล้ว ก่อนเขาดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หน่วยล่างนั้นเพื่อนนะอย่างละสูตรปรับขึ้นมาสูงเลยเพื่อน อย่างละสูตร หลักสิบดูไปแล้วนี่ดูหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ ดูหลักหน่วย ตั้งแต่ออก61มานั้นเพื่อนนะ61หลักสิบก็เข้ามาทุกงวดหลักหน่วยก็เข้ามาทุกงวดสูตรนี้ หลักสิบดูไปแล้วที่ดูหลักหน่วยสูตรนี้ลองดูอีกทีนั้นเพื่อนนะ ไป เลื่อนไปเลยเพราะว่าที่ผ่านมามันเข้ามาอยู่แล้วแล้วก็เลื่อนไปเลยเพื่อน งวดที่ผ่านมา00หลักสิบเข้าหลักหน่วยเข้านั่นเพื่อนนะ มางวดนี้ หลักหน่วยงวดนี้ได้ เลขหนึ่งนั่นเพื่อนนะสูตรนี้ ผมยังไม่ได้เขียนนะเขียนเส้นนี้เลย ได้เลข1 3เลข5เลข7เลข9เลข2บวก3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  4บวก3เป็น7 ผ่านไปสูตรหนึ่งนั่นเพื่อนนะดูสูตรที่สอง ดูสูตรที่สอง อยู่นี่สองสูตรให้ดู สูตรเดียวเพื่อน ดูสูตรเดียวสูตรนี้ สูตรนี้น่าจะเข้าที่หลังสูตรนั้นเพื่อนนะ41ตั้งแต่41 43ต่างกันนี่2งวด งวดนั้น61 61แล้วก็0 09แล้วก็มางวดนี้อ่ะอันนี้เข้าที่หลัง2งวดนั้นเพื่อนนะ ไป เลื่อนไปเลย นี่คือหลักหน่วยนั่นเพื่อนนะหน่วยล่างนะ งวดที่ผ่านมาเข้า0งวดนี้ได้1 4 1 4 6 9 1 4 6 9 1 4 6 8 9 1 4 6 8 9อ่ะ2สูตรนั้นเพื่อนนะ2สูตร ดูสูตรที่3มันเพื่อน ดู3สูตร ดู3สูตร สูตรนี้ผมเขียนไว้ข้างบนว่าชอบมากแล้วเพื่อนนะ ชอบสูตรนี้มาก ฝั่งซ้ายมือจะเป็นหลักสิบนั่นเพื่อนนะอันนี้ดูหลักหน่วย ตั้งแต่ออก61มาเหมือนกันนะเพื่อนนี่ ไปเลื่อนไปเลย งวดที่ผ่านมาไม่มีวง สูตรนี้ได้4ได้4ได้6ได้8ได้1ดูตัวโซน3สูตรเลยนะเพื่อนนะ เผื่อมันเข้านั่นเพื่อนนะ ไม่ใช่ว่าจะเข้าตลอดนั่นเพื่อนนะ เลข0ไม่มีมีเลข1 เลข1เลข4 4มี2สูตร6มี2สูตร8มี2สูตร9มี2สูตร ได้เด่นตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ ได้เด่นตัวเดียว ตัวเดียวผมกลัวมันจะผิดนั้นเพื่อนนะเอาตัวรองนั้นเพื่อนนะ ตัวรองมี4นั้นเพื่อนนะ ตัวรองมี4มี6มี8มี9เพื่อนชอบตัวไหนเอาไปนั้นเพื่อนนะชอบสูตรไหนเอาไปชอบตัวโซนตัวเดียวเอาไปเพื่อน ได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียว เอาตัวรองไปนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยววงตัวรองให้อีก เพื่อนชอบตัวรองก็เอาไป ชอบ4เอาไป4นั้นเพื่อนนะชอบ6เอา6ไปชอบ8เอา8ไปชอบ9 9ไป นี่คือตัวรองนั้นเพื่อนนะ ตัวเด่นมีตัวเดียว ตัวเด่นมีตัวเดียวหลักหน่วย หน่วยล่างนั้นเพื่อนนะหน่วยล่าง หน่วยล่าง หน่วยล่างลองดูนั้นเพื่อนนะจะเข้าไหม <coughs> 1เดือน11 67หน่วยล่างนั้นเพื่อนนะหน่วยล่าง หน่วยล่างได้เด่นตัวเดียวนั้นเพื่อนนะได้เด่นตัวเดียว ตัวรอง มี4มี6มี8มี9ใครชอบ6ก็6ไปเพื่อน แต่6ก็ว่าดับ6ก็ว่าดับ8ก็ว่าดับ9ก็ว่าดับ นะ คิดไว้คุณนายว่าดับจะอยู่ก็เอาไปเพื่อน เอาตัวไหนก็เอาไป นี่คือหน่วยล่าง10ล่างเราได้ตัวเดียวหน่วยล่างงวดนี้เราได้ตัวเดียว ชน3สูตรนั่นเพื่อนนะนี่แค่ชน3สูตรอีกสูตรหนึ่งผมยังไม่ชนให้เพื่อนดูแค่นี้ก็ว่าเด่นแล้วแต่ไม่รู้จะมาไม่มานั้นเพื่อนนะ ตัวเด่นไม่มาก็มีนั้นเพื่อนนะต้องระวังให้ดี ต้องดูตัวรองไปด้วย เลข4เลข6เลข8 4 6 8 9อ่ะ เพื่อนชอบชุดไหนเอาไปชอบ เอาไปตัดกับหลักหน่วยล่างหลัก10ล่างเราอีกทีนึงเพื่อนนะ <coughs> คลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อนหน่วยล่างได้ตัวเดียวเด่นตัวเดียวตัวรองไป4ตัวรวมแล้ว5ตัว เอาไปจับใส่แต้มนั้นเพื่อนนะแต้มผมให้ไปแล้ว เพื่อนชอบชุดไหนก็เอาไป ตัดเอา คนไหนที่ว่าไม่นี่ก็ลองโทรกลับมานั่นเพื่อนนะคิดว่า งวดนี้ผมได้3ตัวบนชุดเดียวได้2ตัวล่างได้ชุดเดียวนั่นเพื่อนนะงวดนี้ ได้2ตัวล่างชุดเดียวได้3ตัวบนได้ชุดเดียว <coughs> ลองดูนั่นเพื่อนนะคนไหนจับเป็นก็จับจับไม่เป็นก็โทรมา เบอร์โทรก็มี อยู่ในคำเตือนนี่ก็บอกอยู่แล้ว นี่เบอร์โทรผมเพื่อนนี่ เบอร์โทรนี่โทรกลับมาก็ได้เพื่อนโทรมาปรึกษากันลองดูว่าจะเป็นตัวไหน 0914997892นั่นเพื่อนนะ ลองโทรกลับมาปรึกษากันลองดูนั่นเพื่อนนะ เผื่อมันเข้านั่นเพื่อนนะไม่ใช่ว่าเข้า 100% นะ 100% มันรวยแล้วคนเราเพื่อน เดี๋ยวก็ หน่วยล่างได้ตัวเดียวนั่นเพื่อนนะได้ตัวเดียวหน่วยล่าง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ